เมื่อวันที่ 20-22 มิถุนายน 2568 ที่ผ่านมานะคะสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.ได้นำคณะนักศึกษาหลักสูตรสุดยอดผู้นำวิทยาการประกันภัยระดับสูงรุ่นที่ 3 หรือ Super วปส 3 ไปศึกษาดูงานและจัดพิธีปิดการอบรมหลักสูตรกันที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะซึ่งหลักสูตรนี้นะคะใช้เวลาในการอบรมตลอดระยะเวลา 4 เดือนและโอกาสนี้ยังได้ทำกิจกรรม CSR ร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดอีกด้วยนะคะไปชมภาพบรรยากาศกันค่ะ
สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.นำโดยนายชูฉัตรประมูลผลเลขาธิการสำนักงานคปภ.นำคณะนักศึกษาหลักสูตรสุดยอดผู้นำวิทยาการประกันภัยระดับสูงรุ่นที่ 3 หรือ Super วปส 3 ซึ่งประกอบด้วยผู้บริหารระดับสูงของภาคส่วนต่างๆทางภาครัฐและเอกชนลงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เพื่อร่วมทำกิจกรรมปิดการอบรมหลักสูตรระหว่างวันที่ 20-22 มิถุนายน 2568 ที่ผ่านมา โดยวันศุกร์ที่ 20 มิถุนายน 2568 นักศึกษาหลักสูตรซุปเปอร์วปส 3 ได้เข้าเยี่ยมชมศูนย์ส่งเสริมพฤฒพลังผู้สูงอายุ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และเข้าร่วมกิจกรรม S1 ถึง S4 เพื่อสำรวจเศรษฐกิจชุมชนของจังหวัดเชียงใหม่ และร่วมกันทำกิจกรรมส่งเสริมและกระตุ้นการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่ ผ่านทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ เพื่อสร้างภาพลักษณ์การท่องเที่ยวด้วย ต่อมาวันเสาร์ที่ 21 มิถุนายน 2568 สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยได้จัดพิธีเปิดการอบรมของนักศึกษาหลักสูตรซุปเปอร์วปส 3 ณ โรงแรมเชียงใหม่เมริออทโฮเทล โดยมีนายชูฉัตรประมูลผลเลขาธิการสำนักงานคปภ.เป็นประธานในพิธี ซึ่งคณะนักศึกษาหลักสูตรซุปเปอร์วปส 3 S1 ถึง S4 ได้นำเสนอผลงานจากการศึกษา จากนั้นนายชูฉัตรประมูลผลเลขาธิการสำนักงานคปภ.ได้มอบโล่รางวัลดีเด่นให้กับนักศึกษาหลักสูตรซุปเปอร์วปส 3 โอกาสนี้นักศึกษาหลักสูตรสุดยอดผู้นำวิทยาการประกันภัยระดับสูงรุ่นที่ 3 Super วปส 3 ยังได้ร่วมกันทำกิจกรรม CSR ทำความดีเพื่อสังคม มอบเงินให้จังหวัดเชียงใหม่จำนวน 500,000 บาท เพื่อสนับสนุนโครงการเปลี่ยนใบไม้ให้เป็นเงิน ซึ่งจังหวัดเชียงใหม่ได้รับการซื้อใบไม้แห้งจากชุมชนกิโลกรัมละ 1 บาท มาแปรรูปเป็นปุ๋ย บำรุงดินให้มีคุณภาพ ลดฝุ่น PM 2.5 และสร้างอากาศที่บริสุทธิ์โดยมีนายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นผู้รับมอบ สำหรับการอบรมหลักสูตร Super วปส 3 นั้นใช้เวลาอบรมทั้งสิ้น 4 เดือน ซึ่งผู้บริหารระดับสูงในองค์กรต่างๆ ทั้งจากภาครัฐและเอกชนที่เข้าร่วมการอบรมในครั้งนี้ได้รับประสบการณ์ในเวทีแห่งการเรียนรู้ที่เข้มข้นและทันสมัย สอดรับกับโลกในปัจจุบัน ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ทั้งในมิติของภูมิรัฐศาสตร์ ภัยพิบัติ ความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจไปจนถึงความเสี่ยงรูปแบบใหม่ เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่ออุตสาหกรรมประกันภัย สังคมและประเทศชาติ เพราะการที่มีผู้นำที่เข้าใจบริบทถึงความเสี่ยง และมองเห็นศักยภาพของระบบประกันภัยในการบริหารความไม่แน่นอน คือสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง และหลักสูตร Super วปส 3 เป็นมากกว่าการเรียนรู้ แต่คือพื้นที่แห่งการระดมสมองของผู้นำตัวจริง พร้อมพัฒนาอุตสาหกรรมประกันภัยของไทยให้เติบโตยั่งยืนต่อไปในอนาคต